ให้ดูแลแล้วดูอุ้ยดูเอาอันนี้มาปิดไว้อีก
เปิดนะครับมาแล้วนะครับ โอ้พอดีไลฟ์สดคุณผู้ชมนะครับ ปิดไว้อภินัง
หยิบมาทีละอัน
กี่ใบนี่
เปิดเลยฮะ เดี๋ยวขยายหน้าจอดูเอาก็ได้นะครับ
ยังช่วยบางสิ
โน้ตจำเจียวก็บานมาทานฉัน
ใส่หัวเลยจ้ะบอง
อ่าเออประมาณนี้
นี่นะ
เอาอันนั้นอันนั้นน่ะพี่ช่วยหยิบอันนั้นอันนั้นเนี่ย
เออไหนหยิบ
นี่นี่นี่
แบต
อันนี้มันไม่มีที่ใส่หัว
แบบ
แม่
อืม
แกขึ้นให้นานแล้วแต่เราไม่เห็นแต่คืนแรกนู่นแหละ
เดี๋ยวฝาก เอฟ ซี ดูด้วยนะครับ
ลองให้
ดันดัน
อืม
โอ
ลองให้นัก้ข่าวนอน
เนาะ
บอกกัน
เอาเปิดไฟเลยก็ได้อ่ะ
มา ตอนนี้
เอาขยายหน้าจอได้ไหมพอดี
นี่ นี่ไงนี่นี่นี่
อ๋อมันเป็นอย่างนี้แหละในนี้
อืมอืม
นี่ขึ้นมาแล้วดัน
มีคนโทรเข้า
จ้า
อ่ะสา
สาธุเด้ออ่ะ
ขอ ใบถูกด้วยจ้าเด้อ
นะครับ ขาใบไม้
โอ้ยอันเดียวเองจ้ะ
อันเดียวอันเดียวก็อันเดียวกับตัวอยู่ข้างใน
ฮะ อันนึงอันนึงอยู่ข้างใน
อยู่ตรงไหน
นี่ไงเออน่ะเห็นไหมเห็นไหม
จับเอาเลยจ้ะเพราะว่าเขาเอามาให้แล้ว
ทำให้แล้วแต่เออ
เออ
จ้ะ
จ้าจ้า
เอาให้มาแล้ว จับไปดีนะ
บางบอก
จับไปดี
สาธุสาธุไปเลยท่านผู้ชม
สาธุสาธุไปเลย
เอาได้สองตัวก็เอา
สองตัวก็เออ
เอาสองตัว
อันที่สามใกล้มาแล้ว
เออเอาเอามาเลย
เอาไม่ถึง
เอามาเลยเขาดันขึ้นไหมล่ะแต่เรา เรามาก่อน
โอ้เนี่ยให้ อันนั้นอ่ะยืม
อย่าทูบเก็บหมู่บัง
อืม
เปิดเลยก็ได้อ่ะเปิด ตัวแรก
มาดูนะตัวแรกตัวนี้ตัวไหน
อืมสามสาม
เอาสาม
สามมาแล้วอ่ะสามสาม
โอ้ยมาแล้ว
สามสามครับ
สาม ตัวหนังสือเขียนตัวเล็กเล็กคนเขียน
เอาเอาจานเอาใส่บนจานได้ไหมเอาจานไปใส่
ตัวเล็ก
คนเขียนก็เขียนตัวเล็กเล็ก
ใส่บนจานอ่ะ
อุ้ยเก้าสาม
โอ้
เก้าสาม
สามเก้าเก้า
เก้าสาม
เรียงเก้าหรือหกนี่
สาม เก้าหก
เก้าเก้า
เก้าหกก็ได้
ฮะ
เก้าเก้าเพราะว่าขีดเก้า
เก้า
เก้า
เก้าใช่ไหม
เก้าจ้ะ
จ้ะ
อืม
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 เอาสามเก้า
อันนั้นแหละเราทำยังไง
อันนั้นเอาขึ้นมาเลยเอาท่านหยิบได้หยิบมาเลย
มันรวมไม่
เอาเอาใครมือเล็กอ่ะ
เอาขี้เอาทูบเอาทูบเอาทูบ
นะครับเอาทูบ
เอาใครตะกีบเป็นใครคีบเป็น
นะครับ
เดี๋ยวหลุดนะฮะ
เอาผมมองไม่ชัด
อ่ะพี่ทำทำทำ
อ่ะอันหนูส่งให้
เอาครับสามเก้านะครับ
ใครมือใคร
เนี่ยหน้ากีบน่าจะเริงกีบ ทางนี้ไม่รู้จักตะกีบ
สัจกิบอ่ะ
มาเรามา
ไหนตรงไหนเดี๋ยวเราคีบดู
เราตราตัว
หนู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 มันติดรูไว้หนู
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะคีบเอง
อืม
อ่ะพี่ตะกีบ
อันนี้สามเก้า
นะกิบอ่ะ
ตะกีบออกสิ
นะครับ
เทพมณี
เนียงตะกีบไม่กับไอ้ปากโครงกีบมิดเด้อใคร
ลึกไหมพี่
อืม
ใครกีใครเจ๊ง
ลึกไหม
อ่า
โอ้อยู่ลึกจริงเลย
ลึกไหมได้ไหม
บอกลูกบอก
ลึกไหม
ถ้าเก็บไม่ได้ก็
เอาแต่ตรงตัวหนังสือนะเนียงลองมั้ย
อ่า
โอ้
อ่ะช่วยอ่ะ
มันทรงมาเห็น
เห็นไหม
สามเก้าเด้อได้มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมา
เหมือนจะเอามือคีบได้นะ
มันดัล
มันเหรอ
ตั้งโยการทูบเนี่ย บางมันเจ็บเปริงกีบตี
ต้องคีบเอาอย่างเดียวนะครับ
ขอเด้อแม่งวดนี้
โอ้นี่สามเก้า
บางคนเคลื่อน โอ้ยจอดตะวันหอยเนาะเนาะจอหอย
กินมันโอ้ย
ไม่ให้แล้ว
กินโอ้ยเต้จ้ะ
ไม่ได้
แต่ก็เอาเอาแค่นี้แหละ
โอ้ยเต้ช่วยเอง
โน่โน่โน่เองโน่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 
ยัง ยังอยู่
ยังอยู่นะ
แต่มันไม่ได้นะ
เพื่อนให้สองตัวนี่บ่
ลองคีบดูถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าท่านไม่ให้
ไม่ได้บาง
ลึกด้านเนาะ
จ้ะ
นี่อยู่ตรงนี้เองแต่ว่าเบีย
กินโอ้ยเต้จ้ะเราทานเราเก็บหน่อย
เนาะมาทำไมตัวเวลา
ไม่สะท้อน
บ้านอะ
ติดอยู่
สามเก้า
สามเก้าหรือหกสามนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ขาวขาว
ขาวขาวไทย อันนี้ฉลองมันยังอ่ะ
เอาเบ็ดเบ็ดส่งเองเลยนะ
สู้ชนะ
สามเก้าเลยครับคุณผู้ชมนะครับ
เวนตะดะนนงกรงนู้
เห็นสามเก้า
รู้แล้วแหละว่าทำไมถึงได้มาช้ากระดาษมันเปียก
อืม น้ำเปียก
อืมกีออกคีบออกยาก
อ๋อ
เล่นไหมก็เอาไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ลึก
อืม
เหนียว
เพราะว่าถูกมัน
เปียกหมดเลยกระดาษ
สามเก้านะครับ
ไม่ใช่
สามเก้าหรือ
ทำไมทำไมถึงเปียกครับ
จับดู
สามหก
สามเก้าหรือว่าสามหกเนี่ย
ไม่รู้สิพี่จับดูว่าเหนียว
ลง
มันอยู่อยู่
หนึบเลยเ
ไปแล้ว
น้ำ
หนี
หกกับเก้า
รูบ่
ยวใยเขาน่ะ
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเอา
โอ้เหมือนกับ
ลงไปแล้วตกไปแล้ว
สามเก้าสามหก
เหมือนกับชื้นเลย
อ๋อ
อืม
ไม่ได้
อืม
นี่เอา
เอาโอเค
นี่ไง
สามเก้าสามหก
แม่นอันเก่า
เนี่ยนู้นขาวๆอะไรน่ะ
นี่อะไร
สามเก้า
นั่นแหละ
ล้าง
สามหก
นั่งเส้นเนาะกรอมคลักเนาะ
ใบ
ดูสิมีไม่ใช่เอามาเลยวะ
ไหน
นู่นนู่นตัวกรอมคลักตุยตุยเนาะฮะ
นั่นนะ
สามเก้าสามหก
น้อย
จ้าเนาะฮะ
ๆเออ
ใช่
ใช่ไหม
งวดก่อนหรือเปล่า
งวดก่อน
อืมไม่ใช่ใช่ไหม
ออกมาเลยทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลขกี่คำกัน
ไม่ได้ไม่ได้ตกลงไปแล้วเมื่อกี้
งั้นงั้นเราเอาแค่สองตัวเนาะ
อ่าสองตัว อ้าวสองตัวก็โชคดีแล้ว
โอเคเอาสองตัวครับ
สองตัวนะครับได้สามเก้าเด้อครับ ขอโชคกับพญาบึ้งใหญ่นะครับสามเก้า
อ่า
สามเก้าอ่ะ
เอา
ส่งชัดๆอ่ะคุณผู้ชมนะครับอดหลับอดนอนเหมือนกัน
สามเก้า
อ่ะสามเก้าอ่ะชัดๆเลยสามเก้า เก้าสามหรือสามหกหกสามอ่ะ
เอาพี่ฟองเช็คเวลาหน่อยตอนนี้เวลากี่ทุ่ม
วันนี้เวลา
ตอนนี้เวลา เช็คเวลาหน่อย
ขณะนี้เวลาสามทุ่มยี่สิบ
โอ้ขึ้นมาไหนไหนดูหน่อย
ครับสามทุ่มยี่สิบ
สามทุ่มยี่สิบขึ้นมาสามทุ่มขึ้นมาสามทุ่มยี่สิบ
สามทุ่มยี่สิบ
อ่ะเรามาตรวจอ่า
ตีไป
สามทุ่ม
สามทุ่มยี่สิบ สาม กับเก้าเด้อท่านผู้ชม
เลือกยัง
นี่ครับแคปหน้าจอแคปได้เลยเด้อสามกับเก้า
กากับหกตัวเดียวกัน
โนมุยเนาะ
กากับหกตัวเดียวกันเอาขึ้นมาได้ไหมล่ะตัวนั้นอ่ะ
เครียดไปแล้ว
ไม่ได้ตกลง
ฮะ
นี่
ไปแล้ว
อ๋อขึ้นมาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
รึกกี่
ไม่ได้
อ๋อ
ยังอ้อย
เอาแกให้สองตัวมั้งพญาเบื้องเนาะ
ให้สองตัวเพราะว่า อุ้มไว้ตั้งนานเนาะ
ไอ้กี่ชื้น กระดาษชื้นมากเลย
อืม
เหนียวหนึบเลยเนี่ย
เอาคุณพี่ชอบไหมครับตัวตัวนี้สามกับเก้านี่พี่ชอบไหมมันตรงกับตัวใน
ตัวเลขเกินจริงแหละนี่
เลขชอบไหม
ใจพี่ไหม
ก็เบียร์ก็ ชอบสี่เก้าเก้าสี่
เห็นชัดบอกค่ะ
ชอบสี่เก้า
ห้าเก้าเก้าห้าอันนี้มาเก้าก็ยังมีเก้ามี
อ๋อ
มีเก้า
สาม
ซื้อขึ้นซื้อลง
ซื้อขึ้นซื้อลง
มีเก้ามีสามมีเก้ามีสี่เนาะ
อืม
สี่เก้าเก้าสี่ของพี่ชอบ
เอ็นหอม
แต่ตัวนี้มามีสามมีเก้ามีเก้าสาม ก็ลองเอาไปวิเคราะห์
ทำกระดาษดีๆหน่อย
จัดเรียงให้
นี่ครับพญาผึ้งเด้อนะครับขอคืนวันพระ
อย่าเบิ้งในคืนวันพระนะครับ
นะครับ
สามเก้าเก้าสามนะครับสรุปเลขวันนี้
ชัดบอกมัน
นี่ครับ นี่วันนี้มากับช่องนี่ช่องอะไรครับนี่ช่องอะไรช่องนี่
ฝากช่องนะ
นุช Channel จ้า
นุช Channel ฝากช่องนัมเดอร์นี่ช่อง
มันนี่ Channel ค่ะ
มันนี่ Channel ถ้าพี่ได้สัน
แอนฟิว Channel ค่ะฝากช่องด้วยนะคะ
แอนฟิล Channel นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อนะครับ
ค่ะ
ทั้งที่
เอ้าทางพี่
ฝากส่องน้อยๆนะเด้
ทั้งที่ออนซ่อน
ด้วยเอา
อจ้า
ที่อีสานครับ
โอ้โหท่านนี้พ่อต้องหายอะไรครับผมเป็นไงแล้วต้องพี่
กลุ่มทรัพย์พญานาคด้วยนะครับนะ อ๋อ
สามคนนี้มีแต่ส่องน้อยๆจ้าฝากส่องนะจ้า
มีแต่ซองน้อยๆออนตอนแตนเด้อนุช
อ่า
ค่ะ
Channel แล้วก็มณี
ครับ
Channel แล้วก็แอนฟิล Channel นะครับ
อดรับอดนอนนะจ้าเนี่ย
ค่ะ
สามเก้าเก้าสาม
เดี๋ยวมาอึดรับนอนนำกันเด้อพี่น้องครับผม นะครับ
สามหกหกสามนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันเอา
เลข อืมหกกับเก้าตัวเดียวกัน
เก้าตัวเดียวกันเด้อ
เอาเพิ่นให้เพิ่นให้แค่นี้ละเพิ่นให้สองตัว
พระในสองโตเนาะ
ตัวก็เอา
เอาสองตัวก็เอาเลยครับพี่น้องอย่าโลภหลาย
สองตัวหลัก ซื้อง่าย สามเก้าเก้าสามสอง
อืม
งามอยู่งามอยู่
ตัวพอ
ครับอดรับอดนอนครับตั้งแต่เว้นครับจนฮอดตอนนี้เท่า
ครับ
ก็ ก็ว่าผู้ชายเข้าถ้ำก็มีเก้าอยู่แล้วเนาะ
เก้าใช่ไหม
อืม
อืม
แต่ว่าเป็นเก้าสี่
เขา
เก้าสี่
เอาพี่ว่าพี่ว่า
ที่ว่า
ชอบห้าใช่ไหม
อืม
หวยออกวันไหนนะ
วันพฤหัส
พฤหัส
มีห้า
มีห้านั้นก็เอาห้าสามเก้า
นั่นแหละถูก
นั่นแหละ
ห้า
แล้วแหละ
ถูกแล้วใช่ไหม
สามเก้าอ๋อ
โอเคครับ
สามห้าเก้าเก้าสามห้าเอ้ยถูกแล้ว
โอเคฮะครับเอาจะเป็นเก้าสามห้าห้าสามเก้า
อืม
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วแหละ
อืมถูกแล้วเนาะ
ถูกแล้วละเนาะ ครับตัวเลขสวยๆนะครับ
ถ้าเอามาหมดเลยบ่หมดแล้วเนาะ
อืม
เราลองหาดูไม่มีแล้วเนาะเผื่อมีการ
เลี้ยงยึง
นุช นุชลองเอาใบไม้ตรงนั้น
ใบไม้ดูนะเผื่อเพราะเรา
ดูอีกรอบเผื่อแกขึ้นมาลอยให้
เอาออกมาได้ตรงนั้นนะ
ไม่ให้เพราะว่าเขาใบใยเขา
กีกลบไว้
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้อาจารย์
เอาจากเก็บไปทิ้งกันเลยเดี๋ยวหลง
โอน เยอะจริงติดบ้างอันนี้กินอันนี้เอง
อืม
ไม่มีเนาะแกให้สองตัวเอ้าสรุป
ไว้อย่างนั้น
ให้สองตัวจริงเลยครับ
เลยสรุปเลยสองตัวก็มีโชคแล้วเอา หกกับเก้าเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อท่านผู้ชมนะครับผมก็เอาไปวิเคราะห์
เก้าเลขหก
เลข
พิจารณานะครับผม
มีโอกาสที่จะเบิ้ลมาหรือเปล่าหกเก้าหก
นะครับ ทางช่องยังคงเป็นเพียงแนวทางนะครับในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมนะครับใครชอบไปลงทุนถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเด้อนะครับที่แฟนช่องทุกท่านทุกท่านนะครับผมครับ
สามเก้าหก ก็เป็นไปได้เด้อนะครับคุณผู้ชมเนาะครับ ครับก็ เมื่อกี้นี้นะดู
เก้า
การถ่ายทอดสดทางเพจนะครับกลุ่มทรัพย์พญานาคก็
สามสามเก้านะครับเก้าสามสามเก้าวันนี้ขอมาใหญ่เลย
รู้สึกว่าเขาอุ้มไว้นะครับอุ้มไว้ไม่ยอมปล่อยสักทีนะครับ
ชายแดนนะครับผมชายแดนเขมรนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับอยู่ใน
กว่าจะปล่อยนะครับ
ปล่อยก็
ก็
นะครับผม
ปล่อยก็เอบเอาใบไม้กลบไปอีกเนาะ
ไม้กลบไปอีกเนาะก็เลย
ไม่ยอม
อ่าสามเก้านะฮะคุณผู้ชมอ่ะดูแบบชัดๆเรื่อยๆเนาะ ใน เอฟ ซี ที่ชมทางเพจขอบคุณมากๆนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ผมที่โชคเลยครับ
ตอนนี้สุดเขตชายแดนประเทศไทยจริงๆนะครับ
ผมที่โชคเลยมันเลยตัด เห็นบ่เนาะเห็นเดี๋ยวพอสิบนาทีบ่เนาะ เห็นต้องข้ามบ่เนาะ เอาพี่ให้เขาเอาหน่อยครับตั้งจะเอาแล้วเนี่ยพี่
โอเค
จบเลยจบเลย
เดี๋ยวเรา เอานี้ไว้เดี๋ยวเช้าจะถ่ายให้เด้อ
เดี๋ยวเรายังไม่ถ่ายเลย
โอ้ ครับอาถ่ายเลยจ้ะอ่ะ
ยังไม่กัน ถ่ายยังได้แต่ว่าเนาะ
อ๋อ เอา
ภาษาคนละเครื่อง
โอ้กี้ยังถ่ายไม่เสร็จเลยช่วง
ดึงดึงมากนะ ยังยังค่ะ
อืมตั้งตั้งจอให้เขาถ่าย
ให้ให้ช่องใหญ่ก่อน
อืมอ่ะคุยได้เลยไม่เป็นไรเพจได้ฟังได้อ่ะ
มันจะซับซ้อนเสียงกัน
บอกอะไรจัดเลย
สับสนเสียงกันใช่ไหม
เน็ตรถ
อ๋อครับ
ที่เราเขามายำเนี่ย
แต่ไม่เห็น
แต่เราไม่ได้เราไม่ได้ดูเช็คข้างในนี่
ใช่ไหม เราไม่ได้ดูเราไม่เปิดดู
เป็ดนะ
เลขแปดอยู่ข้างล่างเลขสาม
เก้าสามแปด
เก้าสามแปด
ได้สามตัวพอดีเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้
แปด
แม่นบอก
นี่เห็นปะ
แปดมาเอง
สงสัยแปด
แปด
จ้า
ที่ที่ร่วงไปหรือเปล่า
แปดสะท้อน
เห็นไหม
มันเหมือนกับสะท้อนเป็นเงาเลขแปดนะจ๊ะ
นี่เห็นเห็นอยู่ค่ะ
ใช่ไหมยังเห็นอยู่ไหม
เห็นเห็น
เห็นจ้ะ
เห็นนี่ตอนนี้
ค่ะเห็น
อืม
นี่
ตอนนี้หนูก็เห็น
มองซี่มองซี่นี่เห็นปะไม่ไม่นี่
อื
นี่นี่มอง
นี่มอง
ม
ตรงนี้นะชัดมาก
นี่นี่
นี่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  เห็นไหมคะนี่
เพราะว่าเลขเลขสามกับเลขแปดก็เลขเดียวกันอีก
ใช่แต่ว่าอันนี้มันแปดมันอยู่ข้างล่างเลขสาม
อืม
เป็นยังครับเก้าเฮ้ย
เก้าสามแปด
เก้าสามแปด
เก้าสามแปดอ๋อ
ที่แรกก็เห็นเก้ากับสามนะตอนนี้ก็เห็นแปดมาข้างล่างตรงนี้
เป็นเงาเงาดำดำเนาะ
เป็นเงาเงาค่ะ
โอ้ย
เห็นบ่ล่ะ
แต่เลขอยู่นี้มาจริงๆแหละ
เห็นอยู่ครับ
อืม เดี๋ยวขอ
นี่มาส่องทางนี่นี่เห็นชัดนี่ยังอยู่อยู่นี่
เดี๋ยวขอกล้องนี่ได้ไหมชัดไหม ขอคนละกล้องได้ไหม ชัดหรือเปล่า
ไหน นี่เขามาอยู่ทางนี้สิสิเห็นนี่
อืม
เดี๋ยวขอกล้องนี้ลองดูสิมันชัดไหม
เอาจ้ะเอาเอา
เหมือนกันไหมโซโยนซะ
เอา
ชัดบ่
ไหน เอากล้องนี้บอก
เห็นนี่เห็นอยู่
เก้าไหม
ไม่เลขแปดนี่เลยนี่
แปดแปดประมาณเก้า นี่มองนี่เห็นบ่
อืม
นี่นี่
นี่
ส่องลงตามๆอีกจักหน่อยจ้ะ
นี่นี่ครูมองอย่างนี้นี่นี่เลขนี่เลขแปดชัด
ใช่ไหมเก้าสามแปดไหม
นี่จ้ะ
เก้าสามแปด
อยู่แถวๆนี่แหละ แต่เมื่อกี้ให้มันเงาเนาะ
เตะหน้าจอดูสิ
เตือนตัวให้ครูหน่อย
แต่เมื่อกี้กล้องแอดมินีจับได้ชัดเจนมากเลย
โอเคนะครับ
เป็นเงาเงาดำดำ
ใช่ใช่แปดชัดเจนแล้ว
ถือว่า
ไหนนี่เรียกบางกี่ชุน
เนาะ เอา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 
สดสดสดออกมา มาได้อืม เห็นบ่
เห็นเห็นจ้ะเห็นอยู่
แถวนี้เนาะ
จ้ะจ้ะตรงนั้นเลยจ้ะ
อยู่ข้างล่างเลขเลขสามนี่นี่มองไปอย่างนี้
นี่
อืม
ยังเห็นอยู่เลย
เบิ่งไปเบิ่งมาเห็นหลายตัวเลยเนาะ นี่ก็จังเก่านี่ไหมนี่
แอดมานี่
บอกว่าจะเบิ้งหลายตัวก็ได้
จะจังเก่าเลยนี่นี่
เอาเป็นว่า
ยิ่งส่งยิ่งเห็นละ
ใช่ใช่
แต่หนูเห็นตัวเดียวเลขแปด
อันนี้เหมือนเก้านี่ใช่ไหมนี่เหมือนเก้าแบบนี้
เก้า
สามเก้านะ
สามแปดเนาะ อ่าโอเคเก้าสามแปดแล้วกันนะ
แอดมานี่เห็นเก้าสามแปดบ่
จ้ะ
เก้าสามแปด
เดี๋ยวส่งใหม่กันนะ
เก้าสามเก้า
อ้าวแอดนุชแอดนุช Channel เห็นเก้าสามเก้า
เพราะว่าเห็นสี่ตัวเนาะ
ครับผมก็
แต่หนูเห็นเก้าสามแปด
ตอนแรกเห็นสอง
เพราะว่า
แอนแอดวิวเห็นเก้า
เพราะ
เดี๋ยวส่อง
สามแปด
ว่าเลข
ใหม่กันนะ
เก้าสามแปดเนี่ยนั่งอย่างนี้หนูเห็น
เลขแม่บึ้งเขาคาบมาวันนี้มันเหนียวน่ะ
อืม
เหนียวมากใช่ไหม
จนเหนียวเหนียวเหนียวหนึบเลยน่ะ
ก็ลองเอาไปเด้อท่านผู้ชม
ส่องให้ท่านผู้ชมดูใหม่นี่ยังอยู่นี่นี่นี่
เป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่กล้องแอดมินิชัดเลยนี่
เก้าสามแปด
นี่เห็นไหม เป็ดใหญ่ๆเนี่ย
อืม
นี่โอ้จริงๆนั่นน่ะ
ใช่สามแปดเลยเนี่ย
โอ้ยกล้องนี่
ใหญ่ๆเนาะ
นี่ เด้อ
ครับคุณผู้ชมนะครับก็บอกว่าเก้าสามแปดนะครับ
เลขแปดเลย เห็นเป็นเงาเงาเด้อค่ะ
นะเห็นเป็นเงาเงาเป็นเก้าสามแปดนะครับแต่คาบออกมาสองตัว
ให้เป็นแนวทางค่ะ มักซื้อบ่มักก็พลาดได้จ้ะ
แต่เห็นเป็นเก้าสามแปดอ่ะ เป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมนะครับ
แนวทางได้ค่ะสิบบาทหาบาท
เป็นแนวทางนะครับก็
ครับผมเห็นทางแนวครับผม
เป็นแนวทางนะครับ
แนวทาง
แนวทาง
พี่ทาง
เออ
นี่
สวยอยู่นะ
สวยอยู่ป่ะครับ
จ้ะแต่
อ๋อ
แต่ก็มันเป็นเลขใกล้เคียงที่เราที่ชอบนะ
เออ โอ้ โอ้เห็นแล้ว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  อ๋อเอาเอาสรุปครับเก้าสามแปด
เป็นเลขชอบไหมครับวันนี้
ก็
คือชัดแท้
ที่ชอบก็ว่าสี่เก้า
อ๋อคือชัดแท้
อันนี้อุ้ย
มันห้าเก้าอันนี้มันมาเก้า
หยุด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 ครับ
ยิ่งส่องยิ่งชัด
สามเดี๋ยวก็ใกล้ๆกัน
อืม
ใกล้ๆกันนะครับ
เก้าก็ยังอยู่
เอา
เก้าก็ยังอยู่
ครับแม้นแม้นอัน
<laughs> จ้ะ
แปดอยู่ใต้เลขสาม
อ๋อ
แต่เขาบอกว่ามันมี
แปดใต้เลขสาม
ต่อหางมันเลยจ้ะ
เลขลอยมาอีก
โอ้เอาเอาเอา
อ๋อ
ไอ้มากชัดเจนแห้ง
ครับ
ก็คือเลขตั้งแต่วันนี้อุปสรรคก็คือฝนตก
แสดงว่าเป็นไอ้น้ำกล่อง
จ้ะ
พี่ก็เลยขอว่าฝนจะตก
เนาะฝนจะตกกลัวนักข่าว
เก้าสามแปด
<laughs> กลัวทำมา
ทำ
เก้าสามแปดเออ
เอาหวยแม่บึ้งไม่ได้กลัวก็เลยจุด
ก็เลยขอ
เอา
ธูปบอกว่าอย่าเพิ่งตกขอหวยก่อน
ครับ ว้ายกล้องชัดอยู่แล้ว
ก็เลยไม่ตกเลย
<laughs> ก็เลยไม่ตกหายเลย
เก้าสามแปดนะครับสรุป
แต่ไปตกที่อื่น
ของพญาบึ้งใหญ่
ไปตก
สงสัย
ปูให้นะ
ปู่ให้แหละเขาให้
โอ้แต่ให้หลาย
อืม
แหละ
แต่สองเลยเนาะ
เพิ่นให้เพิ่นให้มาสองตัว
แต่ว่าที่นี่ลึกลับนะพี่นาง
อันนี้เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นเพิ่นหย่ำมั้งนี่
จ้ะ
มีไฟมีอะไรเต็ม
ตามเรา
อืม
เรา ปากเรา
อืมเป็นเลขแปด
ขอแบบไหนพูดยังไง เขาให้เห็นแบบแบบไวเลยจ้ะ
อืม
อ๋อ
ก็ถ้าเราจะพูดอะไรเราก็ต้องคิดก่อนด้วยทีนี้
เก้าสามแปด
อืม
เราจะพูด
นะครับเลขแปดอยู่ใต้เลขสามเด้อครับพี่
นั่นไม่ได้เลย
ครับบอกว่าลมไม่มาเลยวันนี้มาจริงๆด้วยลมมาแรงเลยเนี่
น้องเอา เออเก้าสามแปด
<laughs>
ยจริงด้วยที่นี่
ไม่มีลมไม่มีลมก็จะมีลมมาเลยเห็นไหม
เอาไฟเฉียงเฉียงหน่อยนึง เฉียงเฉียง
ครับบอกว่าไม่มีลมเลย
คือ
ไฟ
เนี่ยตอนนี้
จ้ะ
ลมก็มาจริงๆด้วย
เออนั่นแหละ
นะครับ
มันนั่นมากอะตรงนี้คือที่ตรงนี้
เก้าสามแปด
อัฐ
พูดพูด
ชัดเจน
พูดเล่นไม่ได้พูด
ชัดเจนแล้วเด้อนะครับ
อะไรไม่ได้เลยคือแบบ
โอเคขอถ่ายรูปนิดนึง
ต้องจริงๆอ่ะ
จ้าโอ้สาธุสาธุอยู่แค่สองคนเนาะพี่นางเนาะ
<laughs> จ้ะ
ขอถ่ายรูปนิดนึง
อยู่สองคน
ห่างจากหมู่บ้านประมาณสามสี่กิโลแล้วเนาะ
เก้าสามแปด
ไกลเหมือนกันเนาะ
ไกลเหมือนกันเนาะเงียบ
หลายอุ้ยหลายโลเลยไม่ใช่สามสี่โลเลย
จริงบ่
ไกลนะพี่เพราะว่าจากบ้านนาสนวนมาตรงทางเข้าก็สองแล้ว
โอเคนะครับสรุปนะครับเก้าสามแปดนะครับ
แล้วเราเข้ามาตรงนี้อีกประมาณ
เอาไป
มันก็ประมาณห้าแหละถึงอยู่
โอ้ ประมาณห้ากิโลหกกิโล
ชัดไหม
เข้ามาลึกเหมือนกันจ้ะ
อ๋อ โอ้ สาธุ
ที่ตรงนี้ลึกมาก
เอาสรุปแล้วเนาะเก้าสามแปดเนาะ
อ๋อสาธุสาธุ
แล้วแล้วช่วงปิดหน้ายางอย่างนี้ด้วยไม่มีใครอยู่เลย
ได้นะครับเก้าสามแปด ครับ
น่ากลัวไหมพี่
เห็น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 
น่ากลัวเนาะ
เลขแปดใต้เลขสาม
ถามว่าน่ากลัวไหมมันไม่น่ากลัวเพราะว่าเราอยู่มามาตลอดมาอยู่มาตรงนี้มันหลายปีแล้วอะ
อืม
ชินแล้ว
ชินชินแล้วจ้ะไม่กลัว
จ้าสาธุสาธุอ่ะเดี๋ยวไปสรุปตัวเลข
ถาม จ้ะ
นิดหนึ่งนะพี่นางเนาะ
จ้ะ
ว่าเก้าสามแปดเดี๋ยวดูนิดหนึ่ง
แต่ยกมือใส่
ถ่ายรูป
เลยเราเอาหัวหัวได้เลข
ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเลยนะครับเฮงๆรวยๆนะครับก็ได้แล้วครับสำหรับตัวเลขนะครับวันค่ำคืนวันนี้นะครับวันพระ
ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะ
สาธุสาธุ
ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆกันทุกคน
เก้าสามแปด หรือที่คาบออกมาคือเก้าสามนะครับแต่เห็นเป็นเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเก้า
เห็นในกระดาษเป็นเลขแปดชัดเนาะ
สามแปด แปดชัดนะครับเนาะ
แต่ว่าวันนี้กระดาษแม่บึ้งแกะน่ะเหนียวมากเลย
เฮงๆรวยๆสาธุสาธุ เหนียวเนาะ
เปียก
อยู่ๆก็เปียกได้ไงพี่
เปียกเซเปียกเปียกใยเขาน่ะ
อ๋อ
จะพูดเหรอ
เดี๋ยวเปียกอันนี้กี้นะเหมือนเขาอุ้มไว้นานน่ะมันเปียกแล้วแกะไม่อยากออกเลยติด
อืม
เออเนี่ยเอา
ถ้าว่าแปด
สา
เอาหนึ่ง
ไอ้แปดมันมันติดขึ้นมาก็พอเชื่ออยู่เพราะว่ากระดาษมันเหนียวเหมือนเขาพับให้เราน่ะ
เอาคนทำให้อุ้ย
มันก็พับไปเราเลยมันเลขเป็ดออกมาเลยเนาะ
เจ๊เออเจ๊
เออใช่อยู่เชื่ออยู่ตรงนี้เพราะว่า
เรียกชื่อนึง
วันนั้นแฟนเขาเห็นห้าสามแล้วเราไปถ่ายเลขแปดมันติดมามันมาจริงๆเลยแปดสามห้านั่นน่ะ
โอ้งวด
ที่ว่าไปซื้อหวยแปดสามที่จริงเขาเห็นห้าสามแต่พอเราไปถ่ายปุ๊บเลขแปดมันติดมาตรงหินก็เลยไปซื้อแปดสามสามแปด
อืม ชอบไหมเลขพี่วันนี้ชอบชอบไหม
เลข เลขเลขวันนี้ใช่ไหม
ครับ
ถามว่า คือมีเลขเก้าชอบเลขเก้าอยู่
อ่า
<laughs> แต่ว่าสามไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มา
ครับ
<laughs> เพราะว่าทางนี้ชอบเก้าสี่เก้าห้าแต่สามมาก็ใกล้เคียงเนาะ
ครับ
มันก็เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าพูดถึง
ครับโอเคครับพี่ขอบคุณมากนะครับผม
จ้ะ จ้ะ
สาธุเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับผม
เพราะว่าชอบ